You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first.
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับที่ช่อง Mike Mike BKK Big Bike ครับผม คุณป้างงเลย <laughs> อะไรของมันวะป้าบอก ก็ ถึงเวลาเสียทีหลังจากที่ ยื้อกันมานาน ว่าที่จะนำรถ ไปถ่ายน้ำมันเครื่อง1 ปีวิ่งไม่ถึง 3,000 กิโลเมตรครับ ก็ตั้งแต่ออกมานี่ เพิ่งจะถ่ายน้ำมันเครื่องไปตอน 1,000 โลครั้งเดียวเท่านั้นเอง ก็ ตอนนี้มันก็ยังไม่ถึง 3,000 กิโลเมตรครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันจะต้องเสื่อมสภาพบ้างแหละ น้ำมันเครื่องนะ มีความแบบ ดำและแห้งแห้งนี่เติมไปแล้ว เรื่องแห้งนี่เติมไปแล้วก็ เหลือดำ คงต้องถ่ายจริงๆสักที ยื้อมานาน ดูดิ 2,986 กิโลเมตรนะครับวิ่ง 1 ปีนิดๆ เดี๋ยวไป ร้าน Bigbike Bigbest นัดไว้ละจะอยู่ร้านหรือเปล่า อากาศมันช่างร้อนซะเหลือเกิน อุ้ย ตอน 1,000 โลนี่ผมเอาไปเข้าที่ ยามาฮ่าพรีเมียมแถวศรีนครินทร์นะครับ ตอนนั้นโดนไปประมาณ1,000 กว่าบาท เดี๋ยวลองดูวันนี้จะโดนกี่บาท เฮ้ย รถอันนี้ทำไมมันเท่จังวะ รถจี๊ปนี่ว่ะรถทหารนี่ว่ะ โหเวสป้าอย่างหล่อสีเทาลัมโบ ใหม่กิ๊กเลย สงสัยเพิ่งออกมาเลย นี่ ร้าน Bigbike Bigbest นี่เข้าซอยตรงนี้นะครับซอยอะไรวะเนี่ยซอยตรงเนี้ย โรงพยาบาลเปาโลเนี่ย สมุทรปราการ เลี้ยวเข้ามาแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกที เลี้ยวขวาอีกที ตรงนี้ ร้อนจัดเลยวะ นี่เข้ามาก็เลี้ยวขวาต่อตรงนี้ครับ เนี่ยเอาเฮ้ยเลยป่ะวะ อ๋อไม่ใช่นี่ ซอยนี้ ทรัพย์บุญชัย28ครับ นี่แล้วก็ร้านอยู่ ขวามือตรงนี้หัวโค้งนะครับ นี่ ร้านเปิดหรือเปล่านะ เปิดครับเปิด ขึ้นจอดหน่อย เปิดแต่ไม่มีคนอยู่เปล่าวะ มีคนช่วยใส่เสื้อโปรโมทให้ด้วย พอดีเป๊ะเลย
ช่วยกันโปรโมท
สุดยอดจริงเลย ก็ตอนนี้เรามาถึงแล้วครับ มาเจอคันนี้พอดีเขาโดนตะปูตำเดี๋ยวให้คันนี้เขาแทงหนอนก่อน 500X พี่ฮอน เดี๋ยวผมจะใช้เป็น อันนี้ครับ น้ำมันเครื่อง AMS Oil ใช่ไหมพี่ฮอน
แอมซอยครับ
Amsoil AMS Amsoil Amsoil รหัส 10W40 ก็ X-Max ใช้2ขวดอ่ะพี่ฮอน
ใช่ครับ
ใช่ไหมใช้2ขวดอ่ะครับอ๋อ
ใช่ครับแล้วก็มีกอง
แล้วก็มีกอง ก็เป็นของอะไรไม่รู้เขียนว่า Yamaha
ครับเป็นกองศูนย์ครับ
กองศูนย์นะกองศูนย์ Yamaha ไหมพี่ฮอน
ใช่ครับ
ครับก็ไม่รู้ว่าขายขวดเท่าไหร่เดี๋ยว นี่มาแล้ว บอสครับ อันนี้มันมีกี่ยี่ห้อเนี่ย มันมีให้เราเลือกเยอะไหมครับ
หมายถึงว่าของแอมซอยเหรอครับ
น้ำมันเครื่อง หมายถึงว่าน้ำมันเครื่องของ X-Max อย่างเงี้ยครับ
ปกติอ่ะมันจะมีหลายยี่ห้อแต่ด้วยมาตรฐานที่ร้านจะใช้ของแอมซอย
ครับ อ๋อครับ
ครับมันใช้ได้ เกือบทุกรุ่นในของคลาสตัว automatic
ครับ
ได้ตั้งแต่รถเล็กยันรถ500 cc T-Max พวกนี้ก็ได้
อ๋ออ๋ออันนี้ก็รถเล็กก็ใช้ได้พวกฟีโน่สกูปปี้ใช้ได้อ๋อ
ครับ ใช้ได้ครับ ใช้ได้ครับเบอร์ 40ใช้ได้อยู่ครับ
เบอร์40ก็ใช้ใน X-Max ได้ด้วย
ครับ
ครับที่นี่
ถ้าอย่างรถเกียร์มันจะเป็น MA MA1 MA2
ครับ
คือถ้าถามว่าเอารถน้ำมันเครื่องของรถมีเกียร์เนี่ยมาใช้รถมีคลัตช์มันใช้กับตัว automatic คือมันใช้ได้
ครับ
แต่ถ้าเราเอาของตัว automatic ไปใช้กับรถมีเกียร์ มันไม่เหมาะคลัตช์มันจะลื่นเพราะมันมีสารเติมแต่งสำหรับ
ครับ
ในตัวน้ำมันเครื่อง
อืมครับแล้วมันไม่ต้องใช้เฟืองท้ายเหรออย่างเนี้ยเฟืองท้ายต้องใช้ปะ
มัน อยู่ที่เราจะถ่ายหรือเปล่าถ้าจะถ่ายไหม
ถ่ายดิ
ตั้งกล้องใช่ไหม
ครับ
<laughs> ชิบหาย เฟืองท้ายใช้2หลอด
อ๋อเฟืองท้ายใช้2หลอดเหรอครับ
ครับ น้ำมันเครื่อง
อืม
X-Max เปลี่ยนกรองใช้ 1.6
ครับ อย่างเซตนี้เท่าไหร่เนี่ยกี่บาทครับ
อย่างเงี้ย
สมมุติเดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆเขาอยากจะมาทำ X-Max ที่นี่ก็ร้าน Bigbike Bigbest ซอยทรัพย์บุญชัย 28 ครับ ถูกมาก
เซตนี้หมดเลยรวมหมดเลยนะรวมทุกอย่างเลย980
ครับ
บาท
980 บาท
ครับ
ก็ ถูกใช่ไหมถูกมากใช่ไหมครับ
เป็นตัวสังเคราะห์
ปกติที่ผมเคยทำมันพันกว่าบาท ประมาณพันกว่าบาทอ๋อนี่ตัวสังเคราะห์แล้วมันอยู่ใช้ได้กี่กิโลครับเนี่ย
4,000 ถึง 5,000 โลครับ
อ๋อ 4,000 ถึง 5,000 โล
จริงๆตารางในคู่มือของเขาอะ5,000 โลแต่เราอยากให้ไม่ต้องควรถึงดีกว่าถ้าเราถ่ายก่อนได้ก็คือ
ครับ
4,000 ถึง 5,000 โล
ครับ อ๋ออยู่ตรงนี้เอง อันนี้ถือว่าดำมากครับ
ก็ยังไม่มากนะมันยังมีความใสอยู่นิดหน่อยแต่บางคันดำกว่านี้นะ
ใช่ไหม อืม ก็ของผมประมาณปีหนึ่งแล้วอ่ะ เพิ่งถ่ายไปแค่ครั้งเดียวเองตอน1,000 โล
ใช่
อันนี้ยังไม่ถึง
ใช่
3,000 โลเลย
แต่ปีนานแต่จริงๆไม่ควรนานนะ
ครับ
ปกติถ้ารถจอดเขาจะให้เป็นระยะถ้ารถจอดจะทุก6 เดือนถ่าย1 ครั้ง
อันนี้จะเป็นกรองของ Forza ครับ
อ๋อ
Forza 300 350
ครับ
CB 500 650 เนี่ยครับ
อ๋อ ครับ เป็นกองอันนี้
มันจะเป็นกรองไซส์นี้
ครับ
นะครับ แต่ X-Max นะครับในส่วนของ 300 มันจะเป็นกรองกระดาษแบบนี้
อ๋อ
กรองอันเนี้ยมันก็จะฝังอยู่ในแข้ง
ครับ
นะครับ แต่อันเนี้ย
มันจะออกมาข้างนอกยื่นออกมาข้างนอก
ใช่ครับอันเนี้ย
จริงๆ
ก็เหมือนพวก
จะยื่นออกมาข้างนอก
Honda มันใช้ได้ถึงตัว 1,000 ซีซีเลยนะ
ใช่ครับ
มันใช้กรองแบบเดียวกันหมด
อ๋อ
ใช่
เลย
ครับครับ
กรองมันจะยึดแบบเดียวกัน
ครับกองมันก็จะเหมือนกองบิ๊กไบค์
ใช่ครับ
อันเนี้ยของ Forza ก็เหมือนพวกกองบิ๊กไบค์
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อส่วนของ X-Max มันจะอยู่ข้างในแข้ง
ใช่ใช่ครับมันจะเป็น
แต่ X-Max เขาใช้กับ R15
ใช่ มันจะเหมือน R15
อ๋อ
Exciter
Exciter แล้วก็MT15 ครับที่จะใช้ร่วมกัน
ครับ อ๋อถ้าอย่างนี้มันก็เหมือนมันก็ถูกกว่าเลยใช่ไหมพี่ออน
ใช่ครับอันนี้จะเป็นกรองเล็ก แต่ผมว่าราคาก็ไม่หนีกันเนาะถ้า
โอ้ต่างกันอยู่นะอันนี้200อันนี้100
โอ้ต่างกันไปร้อย
อ่ะ ต่างกันอยู่ประมาณ100 บาท
ครับ
นะครับ
การกรองไอ้นี่เนื้อเยอะเนื้อที่เยอะกว่าก็ต้องดีกว่าอันอย่างนี้นะ
ใช่
อ๋อครับ
กรองแบบนี้จะผมว่าน่าจะโอเคกว่า
ครับผมจะ
เพราะว่ามันใหญ่
อ๋อครับพี่ออน
นะครับ แล้วก็มันจะมีพื้นที่กักเก็บ
ครับ
เศษอะไรได้อาจจะได้ดีกว่ากรองพวกนี้นะครับ
อืมครับพี่ออนอย่างกองของ
X-Max
X-Max เนี่ยมันจะต้องแกะบางอย่างออกมาพี่ออน
แกะ
อันนี้นะมั้ย
จะต้องแกะฝาตัวนี้ครับ
ฝาครับ
โทษนะครับ
ครับ
โอ้ยร้อน
ร้อนนะ
นี่ครับกรอง X-Max ก็จะต้องแกะฝาตัวนี้ออกมานะครับ
<laughs> เออเออ ครับ
ร้อนร้อนนะครับแต่ถ้าเป็นในส่วนของ
ร้อนครับ
Forza ก็จะอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะครับ
ครับ
แต่มันจะเป็นกรองใหญ่จะใส่ด้านนอกอย่างนี้ได้เลย จะขันเข้าไปได้เลย
อ๋อ ครับ
นะครับ
อืม
ก็จะแตกต่างกันอยู่ประมาณนี้นะครับ
ครับ
เห็นไหมเรื่องการกักเก็บเศษ อันนี้จะอยู่ด้านใน แต่ถ้าเป็นกรองอย่างของ X-Max มันก็จะอยู่อย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็น
ครับ เออนี่อันนี้กองเก่า
ใช่ เศษอะไรมันก็จะอยู่ทางด้านนอก
ครับ
นะครับ
โคตรร้อนเลยเรียบร้อยครับ980 บาทหรือ890นะเท่าไหร่
980
980นะ 0%
อ่ะเอ้ยได้รูดบัตรได้ครับมีรับรูดบัตรเครดิตครับ
กี่งวด รูดบัตรครับก็เดี๋ยวฝากร้านหน่อยพี่ดิมร้านอยู่ตรงซอยทรัพย์บุญชัยอีกที
ครับ ร้าน ร้านบิ๊กไบค์บิ๊กเบสอยู่ทรัพย์บุญชัย28นะครับตรงข้างเปา
ครับ
โรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการ
ครับ
นะครับเข้าในซอยทรัพย์บุญชัยมา ลงสะพานมาเลี้ยวขวาตามโค้งมาเลยสามโค้งอยู่ขวามือครับ
ครับร้านทำอะไรบ้างนะพี่ดิมอีกที
ตอนนี้มีล้างรถเคลือบแก้ว
ครับ
ถ่ายน้ำมันเครื่อง service เช็คระยะนะครับงาน service เบาเนี่ยรับหมดใส่อุปกรณ์แต่งของแต่งหนึ่งรับหมดนะครับ
ครับ รับหมดก็มาสั่งได้
ครับก็สั่งได้คุยได้รายละเอียดได้ถามได้เอามาให้ติดตั้งได้ครับ
ครับแล้วก็พวกน้ำมันเครื่องมีหลายยี่ห้อให้เลือกใช่ไหมครับตอนนี้
ตอนนี้มีอยู่ 2-3 ยี่ห้อครับถ้าเป็นรถใหญ่นะจะมีเลปโซกับแอมซอยนะครับ
ครับ อ๋อถ้าเป็นพวกบิ๊กไบค์
ครับแต่ถ้าเป็นรถเล็กนี่ก็จะมีหลายยี่ห้ออยู่มีคัตตอนมีแอมซอยมีหลายยี่ห้ออยู่
อ๋อก็พวก125
ครับ
110 150
รถบ้านก็รับนะถ่ายรถบ้านก็ถ่าย125 150เนี่ยรับหมดรถบ้านรถแม่บ้านก็รับหมดครับ
ครับ ก็โอเคประมาณนี้ครับพี่ดิมวันนี้ขอบพระคุณมากครับ
ครับ
ก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับไม้ BKK Big Bike ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ เดี๋ยวจ่ายตังค์เขาก่อน